สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกันยามเย็นในสวนนะคะค่ะก็สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วหนูฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาไปชมบอนสีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ก็สามารถโทรสอบถามติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะคะมีเก็บเงินปลายทางนะคะ ท่านใดไม่สะดวกโอนก็สามารถแจ้งปลายทางได้เลยนะคะสำหรับโอนและปลายทางเท่ากันเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นหมอปริญญานะคะ ตอนเต็มฟอร์มเนี่ยค่ะ หมออันนี้จะเป็นหมอที่เป็นไม้ป้ายนะคะ จะเป็นเขียวป้ายชมพูนะคะ แต่พอโตขึ้นเขาก็จะเริ่มกัดตรงเขียวๆเนี่ยเริ่มกัดสีมาอีกนะคะ นี่อันนี้คือหมอปริญญานะคะ สวยมากแล้วใบแข็งด้วยนะคะ แล้วก็ใบยาวๆนี่นะคะ อันนี้คือปีกินนารีนะคะ ปีกินนารี ตอนนี้ก็จะมีไซส์สี่นิ้วแบ่งนะคะ ต้นละหกสิบนะคะสำหรับปีกินนารีจะเป็นไม้ใบยาว โทนจะออกไปทางสีแดงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กัลยานะคะ ไม่ได้พามาชมนานเลย กัลยาก็เป็นไม้กัดสีเหมือนกันนะคะ นี่อันนี้คือตอนกัดของปีกหงส์นะคะ ตอนเด็กๆกับพื้นเขาจะเขียวแล้วก็กัดแดงนะคะ แต่สังเกตได้ว่าเวลาโตขึ้นนะคะ พื้นที่เขียวเนี่ยกัดมาอีกรอบนึงด้วยนะคะ อันนี้คือปีกหงส์ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือพวงซับนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นปีกกินรีเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโทนแดงนะคะ อันนี้มีชื่อว่าฮองเฮานะคะ ฮองเฮาก็จะเป็นแดงใบกว้างนะคะ อาจจะมีเม็ดหัวใบนิดหน่อยนะคะสำหรับฮองเฮา อันนี้ก็จะมีไซส์สี่นิ้วนะคะ แบ่งอยู่ที่หกสิบบาทนะคะ อันนี้แวะพามาชมต้นแม่ตอนเต็มฟอร์มนะคะ ไม้ตัวนี้จะสีแดงมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เป็นตับวันใบกลมนะคะ วันพฤหัสบดีนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ สีจะออกโทนส้มๆแสดๆหน่อยนะคะอันนี้วันพฤหัสบดีค่ะ นี่ก็จะเป็นพระยาพันวังนะคะ พระยาพันวังก็จะเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้กัดสีแดงนะคะ แต่ตอนเด็กพื้นใบจะออกเขียวๆขาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้ให้ไปกระถางละสี่สิบนะคะสำหรับพระยาพันวังค่ะ เขาก็จะเริ่มกัดมาแล้วนะคะ ม่วงมหาการนะคะ อันนี้อยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมหาการก็จะเป็นไม้โทนสีแจ่มๆนะคะเทราปตีนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละเก้าสิบนะคะ ก็เริ่มเปิดด่างมาแล้วนะคะ เทราปตีค่ะ เป็นไม้ทรงใบยาวๆนะคะ อันนี้จะเป็นพลอยชมพูนะคะพลอยชมพูต้นละห้าสิบนะคะสำหรับพลอยชมพูก็จะเป็นหนึ่งในไม้โทนเข้มเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นตะวันชิงภพนะคะ ตะวันชิงภพ ให้ไปอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะ ตะวันชิงภพเป็นไม้ที่หูชิดกันเลยนะคะ ขุนสีคชคงนะคะ อันนี้ต้นละสามสิบห้าบาทนะคะ ขุนสีคชคงเขาจะกัดออกสีแดงนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะสามสิบห้าบาทนะคะ อันนี้ชายชนนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับชายชนค่ะ กำแพงแสนนะคะอันนี้นี่ค่ะ ไม้เก่านะคะ อันนี้ให้ไปต้นละสามสิบห้านะคะสำหรับกำแพงแสนนะคะ สีสวย อันนี้จะเป็นพวงซับนะคะ พวงซับกระถางละแปดสิบนะคะ อันนี้ออกโทนสีส้มๆผสมน้ำตาลหน่อยนะคะ สีแปลกสวยนี่ค่ะ ชื่อว่าพวงซับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันหาชาลีนะคะ ไม้เก่าหายากแล้วนะคะ อันนี้ก็ยังไม่กัดสีนะคะ เขาจะกัดสีได้อีกนะคะ ก็ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับกันหาชาลีค่ะ อันนี้จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ใครชื่นชอบไม้ใบยาวนะคะ อันนี้โตสวยมากนะคะ อย่างที่หนูเคยให้ชมต้นแม่ไปนะคะ ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับไซส์นี้บวรรัตนโกสินทร์ยิ่งโตใบยิ่งยาวนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ตกพุ่มสวยนะคะ อันนี้กวนอิมนะคะ กวนอิมให้ไปต้นละสี่สิบบาทนะคะสำหรับกวนอิมค่ะ ก็จะเป็นไม้โทนขาวนะคะ ชมพูทวีปนะคะ ไม้ป้าย อันนี้ให้ไปแปดสิบนะคะ ป้ายมาแล้ว แล้วก็เขาก็เริ่มกัดชมพูมาอีกแล้วนะคะ ขุมทองนะคะ ขุมทองนี่ค่ะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เขาจะเป็นเม็ดแดงใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้อ่ะอันนี้เป็นลูกไม้ของพ่อนะคะ ที่กัดชมพูนะคะ ที่หนูลงรูปต้นแม่ไปนะคะ ตอนนี้มีแบ่งต้นลูกแล้วนะคะ จะอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ไม้ตัวนี้โตสวยมากนะคะ อันนี้ก็สีสวย อันนี้คือสีมรกตนะคะ สีมรกตก็จะเป็นไม้สีเขียวค่ะ ตอนเด็กเขียวทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆกัดสีแดงๆแบบนี้นะคะ นี่อันนี้คือสีมรกตค่ะ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆ อันนี้เป็นชินบัญชรนะคะ ชินบัญชรยังมีสี่นิ้วแบ่งนะคะ ต้นละหกสิบก็จะเป็นหน้าม่วงนะคะ นี่ค่ะ อันนี้บัวหิมะนะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะ ต้นแม่เขาทรงไม่สูงนะคะ เขาจะเป็นทรงไม้เตี้ยๆนะคะ ใบแข็งด้วยนะคะ บัวหิมะบัวสวรรค์เนี่ยค่ะ อันนี้คือบัวหิมะนะคะ เขาจะเป็นแบบไม่ด่างนะคะ ไม่ด่างไม่ป้ายชมพูมา จะกัดละเลื่อนะคะ โทนตอนเด็กก็จะออกขาวๆ ใครสนใจตอนนี้มีสี่นิ้วแบ่งห้าสิบบาทนะคะสำหรับบัวหิมะค่ะ เดี๋ยวพาไปชมนะคะ นะคะ บัวหิมะนะคะ ต้นละห้าสิบนะคะอันนี้ใบเขาจะเป็นทรงใบกลมนะคะ อันนี้เป็นเทพอัสดงนะคะ เทพอัสดงก็จะเป็นสีเขียวอมดำนะคะ สวยมากหูใบชิดกันนะคะ ทรงสวย อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะ เทพอัสดงค่ะ อันนี้นางพญานะคะ อันนี้ให้ไปแปดสิบนะคะ นางพญาก็จะเป็นไม้ที่อยู่ตับเดียวกับชายชนนะคะ ไตรภพนะคะไตรภพนี่อันนี้ให้ไปหกสิบบาทนะคะ พื้นจะออกน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นไม้สีหวานนะคะ เป็นไม้เก่าชื่อว่าประชานะคะประชา นี่อันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะสำหรับประชาค่ะ อันนี้เป็นเมืองนครชุมนะคะ อันนี้ป้ายมาแล้วค่ะ ป้ายสวยมากนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นนี้หนึ่งร้อยบาทนะคะ เมืองนครชุมค่ะ ด่างเกยชัยนะคะ อันนี้เป็นไม้เปิดนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะสำหรับด่างเกยชัยค่ะ อันนี้เปาบุญจินนะคะ เปาบุญจินไม้เก่าโทนแดงนะคะ ให้ไปต้นละอ่าแปดสิบบาทนะคะสำหรับเป่าบุญจินค่ะ อันนี้จะเป็นเมืองพิจิตรนะคะ เมืองพิจิตรต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเมืองพิจิตรค่ะ ก็จะเป็นออกทรงใบป้อมๆหน่อยนะคะ เวลาโตใบใหญ่นะคะ ไม้ชนิดนี้องคุลีมานนะคะ อันนี้ต้นละห้าสิบนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ ใบแข็งแล้วก็กัดหน้าแดงเงาๆนะคะสำหรับองคุลีมาน ไก่แดงนะคะ อันนี้ต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่แดงค่ะ สีสวยมากนะคะ เม็ดเริ่มขึ้นแล้ว หมอยอดเดชนะคะ อันนี้มีเม็ดเริ่มขึ้นนิดหน่อยแล้วนะคะ นี่ตับหมอนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบค่ะ ก็จะเป็นไม้ใบแข็งนะคะ แก้วโกเมนนะคะอันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับแก้วโกเมนเป็นไม้เก่านะคะ โทนจะออกไปทางแดงค่ะ นางสวาหานะคะ อันนี้เริ่มกัดหน้าแล้วนะคะ แม่หนุมานตอนเด็กๆสีก็จะออกประมาณนี้เลย เป็นไม้กัดสีนะคะ สามารถกัดได้ทั้งใบเลยนะคะ อันนี้ให้ไปหกสิบบาทนะคะ นางสวาหาอันนี้จะเป็นพรสวงนะคะ พรสวงให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ เป็นไม้กาบสีเปิดนะคะ สวยมากนะคะอันเนี้ย นี่ค่ะ พรสวงนะคะ อันนี้มณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นำโชคนะคะ ไซส์นี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยสิบบาทละกันนะคะต้นนี้ใบกลมม่องเลยนะคะสำหรับนำโชค ตับจังหวัดนะคะ จังหวัดสงขลานะคะ ไม้ตามหาค่ะ อันนี้ใบกลมนะคะ ให้ไปอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะสำหรับจังหวัดสงขลา นี่ค่ะ แหลมทองกำลังเริ่มกัดหน้ากันมาเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีแบ่งสี่นิ้วต้นละห้าสิบนะคะสำหรับแหลมทองค่ะ ต้นนี้สวยมากนะคะ สายพระเนตรกัดเร็วมากเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ สายพระเนตรค่ะ นี่จะเป็นวาสุกีนะคะ วาสุกีให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะ เป็นทรงใบยาวสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรหน้าแผงนะคะ ก็จะเป็นหน้าเขียวแล้วก็ด่างมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทนี่ค่ะ ต้นใหญ่นะคะ ใบดกๆอันนี้มีต้นเดียวนะคะ ในกระถางนี่ค่ะ อันนี้คือไก่ฝรั่งนะคะ สวยมากนี่ค่ะ หน้าเขาจะเป็นสีส้มๆนะคะสำหรับไก่ฝรั่ง สีสวยมากเลยนะคะ องค์หญิงทอฝันนะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ ป้ายแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยนะคะ ตอนเด็กๆอาจจะยังป้ายไม่ชัดนะคะ เวลาโตขึ้นเนี่ยยิ่งป้ายยิ่งเขาเรียกยิ่งโตยิ่งป้ายชัดนะคะ กัญญาวัชระนะคะนี่อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับกัญญาวัชระเป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ เป็นไม้เมื่อประมาณ สองสาม ปีก่อนนี้นะคะ อันนี้นาลีบูรพานะคะ อันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะ นาลีบูรพาก็จะเป็นไม้ป้ายชมพูนะคะ นี่ป้ายด้วยกัดสีด้วยค่ะ เพราะว่าที่เราเห็นเขียวๆเนี่ยเขากัดอีกนะคะ นี่เป็นใบไผ่โทนขาวนะคะ นี่อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไผ่โทนขาว ม่านนางพิมพ์นะคะ ตอนนี้ไม้กัดสีนะคะกำลังเป็นที่นิยมนะคะ ไม้กัดสีก็คือไม้ที่ตอนเด็กอีกสีหนึ่งโตมาอีกสีหนึ่งนะคะ อย่างม่านนางพิมพ์นางสวาห้าประมาณนี้นะคะนี่อันนี้ม่านนางพิมพ์นะคะ ใครสนใจนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ ให้ไปหกสิบบาทค่ะ อันนี้จะเป็นไก่มงคลนะคะ อันนี้ก็จะหน้าออกชมพูมาแล้วนะคะ กัดเรียบร้อย ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ไก่มงคลนะคะ อันนี้กำปั่นทองนะคะ เขาก็มีเปิดด่างมาบ้างแบบนี้นะคะนี่ ด่างมากด่างน้อยแล้วแต่ใบนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ราคาเก้าสิบนะคะ มีต้นเดียวนะคะกำปั่นทองค่ะ อันนี้จะเป็นเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวให้ไปต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับเจ้าสาวค่ะ นี่จะเป็นแววมยุรานะคะ ให้ไปกระถางละ ห้าสิบบาทนะคะ แววมยุราเป็นไม้เก่านะคะ เป็นประเภทกัดสีเหมือนกัน กัดสีชมพูนะคะ นี่ตับจังหวัดนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ อันนี้ให้ไปเก้าสิบบาทนะคะ กาญจนบุรีเป็นตับจังหวัดใบกลมม่องเลย ไก่มเหสวนนะคะ อันนี้เป็นไก่ที่กัดหน้าชมพูนะคะ เขาจะเป็นเม็ดมาก่อนแล้วพอขึ้นใบใหม่นะเม็ดจะถี่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ให้ไปสี่สิบบาทนะคะ ไก่มเหสวนค่ะ อันนี้ก็เป็นลูกไม้ไก่เหมือนกัน เป็นอีกโทนสีหนึ่งนะคะ ใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ โทนจะออกไปทางสีส้มๆนะคะ ต้นละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้ตับจังหวัดใบกลมม่องเลยนะคะ เป็นโทนสีม่วงด้วยนะคะ อันนี้คือจังหวัดพัทลุงค่ะ พัทลุงนะคะ ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ จังหวัดพัทลุง อันนี้จะเป็นภูพิงนะคะ ภูพิงต้นละห้าสิบนะคะสำหรับภูพิงก็จะเป็นไม้เก่านะคะ โทนจะออกไปทางสีชมพูเขาป้ายเขียวอ่อนด้วยนะคะอันนี้จริงๆภูพิงเขาจะมีหลายหน้านะคะ มีหน้าป้ายแดงด้วยนะคะ แต่ว่าอ่าหน้านั้นจะหายากนะคะ นะคะนี่คือลูกไม้ม่วงอมชมพู เป็นลูกไม้ของหนูเองนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีต้นลูกแบ่งนะคะ ต้นละห้าสิบเท่านั้นค่ะ สีสวยนะคะ อันนี้จังหวัดลำพูนนะคะ กระถางละแปดสิบบาทนะคะ อันนี้สีสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะนี่หนูขออยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ รหัสเบอร์หนึ่งค่ะ สีจะออกแบบว่าชมพูอมม่วงนะคะ นี่ค่ะ สวยมากเลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนสามารถจดชื่อสายพันธุ์นะคะ จดเบอร์โทรหนูไว้ได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม นะคะ เบอร์นี้โทรได้ แอดไลน์ได้นะคะ จดชื่อสายพันธุ์หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ใครสะดวกปลายทางหรือโอนแจ้งหนูได้เลย หนูฝากกดติดตามสวนสานิตบอนสีด้วยนะคะ คลิปหนูจะมีลงทุกวันเลย แวะเข้ามารับชมบอนสีสวยๆก่อนได้นะคะ ที่สวนจะเป็นไม้ทำเองทั้งหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ